สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้าน้าอาครับ พี่ๆน้องๆและเพื่อนๆและลูกค้าทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมครับน้องป๊อบหนุ่มหล่อหน้ามนต์คนตราดนะฮะ ร้านข้าวต้มอันดามันซีฟู้ดครับ วันนี้ผมลงมา คัดสรรวัตถุดิบครับอาหารทะเลเป็นๆด้วยตัวเองนะวันนี้แล้วก็ได้กำลัง จะเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้เรามาจอดอยู่ข้างทางก่อนนะ เพื่อ ถ่ายทอดวิดีโอครับ ลงเพจ Facebook แล้วก็ตอนสมัครซีฟู้ดนะฮะเพื่อยืนยันว่า ผมหนุ่มหล่อหน้ามนต์คนตราดคนนี้ ลงมาคัดสรรวัตถุดิบได้ด้วยตัวเองด้วยตัวเองนะฮะ นะครับ แล้วก็ พบกันได้นะครับพรุ่งนี้ครับ ที่มาจับจองออเดอร์ ที่ร้านข้าวต้มอันดามันซีฟู้ด นะครับ สุดท้ายนี้ฝาก ลูกค้าทุกท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้กับ ป๊อบป๊อบหนุ่มหล่อหน้ามนต์คนตราดคนนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ